น้ำตาล เครื่องเทศ สารพัดของกุ๊กกิ๊ก ทั้งหมดคือเครื่องปรุงที่เลือกสรรเพื่อสร้างสาวน้อยสมบูรณ์แบบ แต่ศาสตราจารย์ยูโทเนียมเติมสารพิเศษอีกอย่างลงไปในส่วนผสมโดยไม่ตั้งใจ สารเคมี X จึงได้เกิดเป็น Powerpuff Girl ด้วยพลังเหนือมนุษย์ที่มีอยู่ในตัว Blossom Bubble Buttercup จึงอุทิศชีวิตในการต่อสู้อาชญากรรม และพลังอำนาจแห่งความชั่วร้าย
วันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับคำประสม สงสัยไหมว่าคำประสมคืออะไร ถ้าทุกคนสงสัย เดี๋ยวครูพีพีจะมาอธิบายให้นักเรียนทุกคนฟังเองคำประสมคืออะไรกันนะคำผสมเป็นคำที่สร้างขึ้นใหม่จากการนำคำมูลสองคำขึ้นไปมารวมกัน เกิดเป็นคำใหม่มีความหมายใหม่ทำให้มีคำใช้ในภาษาไทยมากขึ้น มาดูตัวอย่างกันคำว่ารถบวกคำว่าใหญ่ จะได้เป็นรถใหญ่ ถ้าเราเข้าใจกันแล้วก็มาเริ่มทำกิจกรรมกันเลย อย่างคำนี้ก็จะเป็นนักบวกเรียน จะเป็นคำว่านักเรียน น้ำบวกแข็งเป็นน้ำแข็ง ไปกันต่อ แม่บวกบ้านเป็นแม่บ้าน ผู้บวกใหญ่เป็นผู้ใหญ่ ก็จบกันไปแล้วกับการทำกิจกรรม ต่อไปให้นักเรียนทำใบงานการผสมคำ โดยให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ตนเองชอบที่สุดมาสองคำ และนำคำเขียนลงในจานพร้อมวาดรูปภาพประกอบ ไปกันเลย น้องใหม่คำว่านักบวกเรียนเป็นนักเรียนนะ นักเรียนนี่เหมือนน้องใหม่เป๊ะๆเลยไม่รู้ว่าตัวเองลงไปหรือเปล่านะคะ ต่อไปรถไฟนะคะ สงสัยอยากมีรถไฟของตัวเองแน่นอน คนนี้เนี่ยค่ะแม่บ้านน่าจะชอบทำความสะอาดบ้านหรือเปล่าจบแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมเชฟตัวน้อยปรุงรสคำผสม หวังว่านักเรียนทุกคนจะชอบกิจกรรมนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลาสหน้าค่ะบ๊ายบาย